ค่ะสวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยากลับมาตามแนวทางของน้องไอติมนะคะ งวดที่ผ่านมาน้องไอติมยับลอตเตอรี่ให้เป็น หกหนึ่งแปดนะคะแต่ว่าเพิ่นมาสี่อยู่ทะเบียนมอเตอร์ไซค์นี่นะคะมันเป็นทะเบียนห้าแปดศูนย์สี่คือรถคันนี้นะคะ นะคะเพิ่นบัดบอกว่าเลขจะออกอยู่ตัวน้อยๆนะคะนะคะ เพิ่นมาสี่ใส่ตรงนี้คือเก้าหกห้านะคะ เลขบ่ออกเลขมาออกแปดห้าล่างนะคะ นะคะเพิ่นบ่ได้ซี่ใส่แปดห้านะคะ เลขมันออกแปดห้าล่างกับบ่มีผู้ใดโชคดีนะคะ สำหรับงวดนี้นะคะ งวดนี้นนทิยาก็ได้ยินข่าวว่าเพิ่นจับลอตเตอรี่ให้แล้วแล้วเพิ่นก็เขียนให้แม่เพิ่นแล้วนะคะเพิ่นว่าเพิ่นอยากได้เค้กวันเกิดนะคะวันเกิดเพิ่นวันที่หกมกราที่จะถึงนี่นะคะเพิ่นอยากได้เค้กวันเกิดเพิ่นก็เขียนเลขให้แม่เพิ่นเป็นเลขสองโตนะคะแล้วเพิ่นก็จับลอตเตอรี่ให้น้ารวยแล้วนะคะจะเป็นโตใดไปชมน้ำกันเลยค่ะ อ๋อมื้อนี้บ่ได้ไปโรงเรียนบ่ลูก
บ่จ้า
เอ๊ะน้องไอติมเดี๋ยวมื้อนี้หล่าคือบ่ได้ไปโรงเรียน
ที่พี่แข่งกีฬาสี
อ๋อพวกพี่ๆแข่งกีฬาสีหนูเป็น อนุบาลหนูเลยได้หยุดใช่ไหม ได้ยินข่าวไว้ล่ะจับลอตเตอรี่ไว้ให้ให้หน้า ให้ให้หน้ารวยใบนั้นมีรางวัลบ่ลูก งวดนี้ได้ใส่ใส่โยใส่ปีใหม่บ่ โอ้ยอีหล่าไปสิเอ็นทะเบียนมอเตอร์ไซค์งวดวังหันกับบ่มีคนซื้อนำห้าแปดศูนย์สี่ นะคะเพิ่นจะไปเล่นของเล่นนะคะเดี๋ยวนนทิยาจะสัมภาษณ์แม่เพิ่นเด้อค่ะ โอ้แสดงว่าหนาวนุ่งเสียสองโตสามโต วันนี้ให้
ร้อน
เอฟ ซี โชคดีน้ำเด้อจะได้ค่าขนมเด้อลูกเด้อ
หน้าหนาวขอถอดออกได้ไหม
เพิ่นเว้าทั้งไทยทั้งลาว ตารวยถ่ายคลิปคือเต้นงามแต่คือบ่เต้นให้ เอฟ ซี เบิ่งเนี่ยเอาแก้เสียออกคือไม่เลขศูนย์หาอยู่น่ะเอิกบาทเนี่ย แม่ สามโตแปลงร่างออกมาถอดออกมานุ่งเสียสามโตพี่น้อง
ซุปเปอร์แมน
ซูเปอร์แมน
ใส่เบิ่งดู ใส่เบิ่งดูนี่เบิ่งดูนี่อุ้ยตัวนี้ทำไมสวยจังออกไหมเนี่ยอยู่หน้าอกนี้ออกไหม เว้าหยอกเพิ่นเด้อค่ะ
ตุ๊กตาน้อยตุ๊กตาน้อย
เอาตุ๊กตาน้อย
ตุ๊กตาใหญ่
เอาตุ๊กตาใหญ่ด้วยตุ๊กตาใหญ่ด้วย
ผู้ใดซื้อให้ตุ๊กตาผู้ใดซื้อให้
ด้านนี้ อันนี้ เขาค่ะ อันนี้เขาค่ะ
นะคะ อย่าบอกเด้อว่าออกศูนย์ห้าเนี่ยขอกสินายตายอยู่เด้อตรงนี้น่ะเอิกนี่ เห็นหยังเป็นเลขไปหมดเด้อพี่น้องเดี๋ยวสิสัมภาษณ์แม่เพิ่นนะคะ ว่าเพิ่นจับลอตเตอรี่ให้ตัวใดนะคะ มา มาได้ประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วบ่เห็นแม่น้อยติมไปไสมาค่ะ
อืมไปจ่ายค่างวดรถจ้ะ
อืมไปจ่ายค่างวดรถ เพิ่งมา อันได้ยินข่าวแต่ว่าน้องเขาจับลอตเตอรี่ให้ก็เลยมางวดที่ผ่านมานี่เพิ่นว่าเลขจะออกอยู่มอเตอร์ไซค์แม่ถือบ่ห้าแปดศูนย์สี่อืมบ่ได้ซื้อเลยเนาะ
บ่จ้ะ จ้ะ
มันออกแปดห้าล่าง เพิ่นจับลอตเตอรี่ให้หรือบ่ได้เอาข้อมูลมาเด้อค่ะถ้าจำบ่ผิดมันจะเป็นหกหนึ่งแปดเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
ก็บ่ถูกไปไปถูกอยู่ทะเบียนรถมอไซค์ เอฟ ซี ว่า น้องไอติมบอกถูกอยู่นะทะเบียนมอไซค์ <laughs> มันเป็นเลขหลายโตไหมคะก็ซื้อแต่หนึ่งแปดนั่นแหละตัวอื่นก็บ่ซื้อ อืมเพิ่นเพิ่นเพิ่นเขียนให้ตัวใดก่อนแม่
แปดสี่จ้ะ
เขียนให้ตั้งแต่ต้องงวด
แม่น
อืมเขียนให้แปดสี่
เห็นแปดสี่กับ
เพิ่นเพิ่นว่าเพิ่นอยากได้หยังเพิ่นคือเขียนให้
อยากได้เค้กจ้ะ
แม่
เค้ก
เค้กแค่แบร์เพิ่น
อยากอยากได้ตุ๊กตาแค่แบบ
อืมอยากได้ตุ๊กตาแค่แบร์อยากได้เค้ก
อยากให้พ่อเอาไปตุ๊กตาให้
คือว่าได้ยินข่าวว่าเพิ่นไป
อยู่โรงเรียน
เพิ่นเขียนให้แปดสี่แล้วเพิ่นไปซี่อยู่รถมอไซค์อีกบ่
สี่อยู่รถ แม่นจ้ะ
เอางวดมาหันก็ไปซี่อยู่มอเตอร์ไซค์ ห้าแปดศูนย์สี่ถ้านนทิยาจำบ่ผิดมันก็ออกแปดห้า
ศูนย์สี่ จ้ะ
แล้วงวดนี้ซี่โตได้แม่
สี่ศูนย์สี่จ้ะ
แม่
อืมสี่เส้นรถอีกที่
แม่น
อืมศูนย์สี่นะครับ เห็นเขียนเลยพี่น้องเลย
สี่ใส่ศูนย์สี่เดี๋ยวนั้น เราเราทะเบียนเดี๋ยวจะค่ะนั่นเลยเดี๋ยวอันอันลอตเตอรี่นั่นเพิ่นจับให้โตใด
แปดศูนย์หนึ่งกับห้าศูนย์หนึ่งจ้ะ
อัน อยากได้เต็มเต็มนะรวยขอขอเนี่ยนี่แมันบ่เอาเจ้าโซ่ให้แน่
จ้ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาลงดีๆ นั่น เพิ่นจับลอตเตอรี่ให้ตัวนี้
แม่อีหลากิน แม่อีหลากินสีชมพูไปหมดสีแม่อีหลาเขากินชมพูไปหมดเลยบ่
แปดเก้าสาม ห้าศูนย์หนึ่งอีกใบหนึ่งเป็นหนึ่งห้าศูนย์แปดศูนย์หนึ่ง
สาม
แต่ว่าเขียนให้นะ แปดสี่ เราไปซี่ยูโรทะเบียนมอเตอร์ไซค์นั่นเป็นห้าแปดศูนย์สี่เพิ่นซี่ใส่ว่าเลขสิออกศูนย์สี่นั่นบ่
จ้ะ จ้ะ
จิ้มใส่ศูนย์สี่เลย
แม่นจ้ะ
งวดที่ผ่านมาออกห้าแปดเดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวนนทิยาจะเขียนให้นะคะ เอาลงเลยเลยเดี๋ยวสิสรุปเอาบัดนี้ เดี๋ยวเอาเอาเป็นเต็มเต็มเลยเด้อพี่น้อง ทะเบียนมอเตอร์ไซค์มันเป็นห้าแปด ศูนย์สี่ งวดที่ผ่านมามันออกห้าแปดห้างวดนี้เพิ่นไปซี่ใส่ศูนย์สี่ เอฟ ซี พิจารณาเด้อ แต่ว่าโตโตเพิ่นเขียนให้โตเพิ่นเขียนให้นะคือ
แม่อีหลาเอาขยะ แม่ อีหลาเอาขยะที่พุ่นนี่มันบอมาใส่นี่
แปดสี่ อันนี้เลขรถ เลขรถเป็น ห้าแปดศูนย์สี่งวดที่ผ่านมานี่ก็ไปซี่ใส่ซี่ใส่เลขรถ มันก็ออกแปดห้างวดนี้ก็ไปซี่ใส่เลขรถเพิ่นว่าเลข เพิ่นไปซี่ใส่หม่องศูนย์สี่บ่แม่
จ้ะ
สิรอดนนทิยาขายหน้าบ่เหมือนน่ารวย <laughs> อ้าวพี่น้องสรุปเต็มๆนะคะ สรุปเลขน้องไอติมงวดนี้ เพิ่นเขียนให้แม่เพิ่นตั้งแต่ต้องงวดคือแปดสี่เพิ่นไปสี่อยู่รถมอเตอร์ไซค์นั่นทะเบียนคันเก่านั่นล่ะเป็นห้าแปดศูนย์สี่แต่เพิ่นสี่ใส่ตรงที่ศูนย์สี่แต่ว่าเพิ่นจับลอตเตอรี่ให้เป็นเลข แปดเก้าสามห้าศูนย์หนึ่งใบหนึ่งนะคะอีกใบหนึ่งเป็น หนึ่งห้าศูนย์แปดศูนย์หนึ่งนะคะนนทิยาสรุปใส่คลิปเดียวกันเลยก็จังจะว่าบ่หลายคลิปก็จังจะบ่งงเด้อพี่น้องพิจารณานะคะเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเพิ่นว่าเพิ่นอยากได้เค้กนะคะเค้กวันเกิดเพิ่นวันที่หกที่จะถึงเนี่ยนะคะเกิดวันที่หกมกรานะคะ จะได้บ่ได้ก็อยู่กับแนวทางของน้องไอติมเด้อค่ะนะคะ ถ้าเพิ่นโชคดีเพิ่นก็จะได้เค้กนะคะเดี๋ยวเราจะซื้อเค้กมาให้เพิ่นนะคะ อีหลาอยู่ในนี่โตใดจะออก จะได้เฮบอ
อยากกินขนมอ่ะ
พยักหน้า
ขนม
เอาให้มันเข้าเด้ออีเหียนเด้อเอาให้มันเข้าเด้อจะได้มีเงินกินปีใหม่เด้อเหียน
เดี๋ยวถามกันนะ น้องไอติม ทั้งเขียนให้ทั้งจับลอตเตอรี่ให้ทั้งซี่ทะเบียนรถ ซี่ให้ เอฟ ซี นะลูกเลขอยู่ในนี่ตัวใดจะออกอีหลาซี่ดูเอาแม่จะกลางย่ายจะกลางลงข้างล่างให้อีหลาซี่ดูลูกตัวใดสีได้เฮเอา ตัวใด
พอมันกันเลย
เอา
ก็เล่นนะ
ศูนย์หนึ่ง ที่แรกสี่เก้าสามบันนี้สี่ศูนย์หนึ่ง
ล้อเล่น
ล้อเล่น
เอาเอาเอาไม่ล้อเล่นเอาจริงๆเอาจริงๆเอาเอาจริงๆไม่ล้อเล่นอะ
เอาจริงๆมันจะออกตัวไหนชี้ดีๆ
อ่ะ
ตัวไหนตัวไหน อืม
ศูนย์แปด
ศูนย์แปด มันมีหนึ่งหาศูนย์แปดเนาะ เอาแต่แท้เลยนะมาลูก อ้าวให้ เอฟ ซี พิจารณาเด้อค่ะ อ้าวพี่น้องสรุปเด้อค่ะ เพิ่นก็สี่ให้ศูนย์แปดแต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลนนทิยาสรุปให้คือเพิ่นเขียนให้แม่เพิ่นตั้งแต่ต้องงวดคือแปดสี่เพิ่นไปสี่อยู่ทะเบียนมอเตอร์ไซค์นั่นคือตรงสี่ให้ตรงศูนย์สี่นะคะสำหรับลอตเตอรี่เนี่ยก็เป็นตัวท้ายห้าศูนย์หนึ่งกับแปดศูนย์หนึ่งนะคะเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ ให้ เอฟ ซี สุขหมานกับแนวทางของน้องไอติมเด้อค่ะ อ้าวขอบคุณแม่น้องไอติมหลายๆที่เอาแนวทางมาแบ่งปัน เอฟ ซี นะคะ